ถึงหน้า101 บรรทัดที่ 9 Dan setengah daripadanya ส่วนหนึ่งจากลักษณะที่ดีนะ syukur หมายถึงว่า syukur ต่อ Allah Subhanahu Wa Taala iaitu memaling hamba บ่าวนั้นน่ะเขาหัน akan nikmat Allah Taala สิ่งที่ Allah โปรดปรานน่ะ kepada yang dijadikan akan dia karenanya เอาไปใช้ ในสิ่งที่ Allah Taala ได้สร้างมาเพื่อสิ่งนั้น เช่นอะไร seperti เช่น memalingkan nikmat เช่นเราหันไปใช้เนียมัตหูของเราเนี่ย อัลลอฮ์ให้มาเราก็ไปใช้อะไรครับ kepada mendengar Quran ฟังกุรอาน นะเราใช้ฟังกุรอาน Dan memaling nikmat mata เรา เห็น เนียมัตที่อัลลอฮ์ให้ตาแล้วนะ kepada memandang kepada Quran ไปมองกุรอาน ใช้ให้ถูก นะใช้หูฟังกุรอานตามองกุรอาน Dan kepada jalan ke masjid หรือเดินเห็นใช้ตามองทางไปมัสยิด Karena firman Allah Ta'ala ว่าวะซะยัจซิลลาฮุชชากิรีนอัลลอฮ์ตะอาลาต่อไป อัลลอฮ์จะตอบแทนให้กับคนที่ ขอบคุณชุกรต่อพระเจ้า ความว่าขอบคุณต่อพระเจ้าหมายความว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ให้กับเรามาเนี่ยเราก็ใช้ไปในทางของอัลลอฮ์ เราต้องขอบคุณต่อพระเจ้าเพราะอัลลอฮ์ว่าละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุมหากพวกเจ้าทั้งหลายขอบคุณต่อเราแล้วเนี่ยเราจะเพิ่มพูนให้ อัลลอฮ์ให้ร่างกายของเรามาเราก็ใช้ร่างกายของเราไปทางที่ทางการกุศลช่วยเหลืออะไรต่างๆอัลลอฮ์ตะอาลาให้ริสกีเรามาเงินมาเราก็ใช้ไปในทางของอัลลอฮ์นี่แหละเราขอบคุณต่ออัลลอฮ์ตะอาลา Artinya dan selagi membalas ไปตอบแทน selagi ว่าต่อไป นะ ต่อไปนั่นน่ะ ต่อไปคำว่า selagi ต่อไป membalas อัลลอฮ์จะตอบแทน akan sekalian ทั้งหมด yang syukur ที่ขอบคุณ akan nikmatnya ขอบคุณเนียมัตที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงประทานให้ Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam นบีได้ว่าอัตตออิมุชชากิรุ คนที่ทานอาหารและชุกรต่ออัลลอฮ์น่ะ บิมันซิลติสซออิมิสซอบีอยู่ในตำแหน่งคนที่บวชและก็มีความอดทน ไอ้อัสซอบิรีนะมันเป็นเงื่อนไขของบวชนะ ถ้าอดไม่ทนบวชใช่ไม่ได้นะ อดยังแค่5 โมงเย็นเนี่ยไม่ได้ ต้องอดให้ทน นะที่เรียก อดทนนะ Artinya orang yang makan yang คนที่กินอาหารและขอบคุณชุกร Ada yang mendapati เขาจะได้รับ dan menyerupai และเขาจะอยู่ในเหมือนกันกับ akan orang yang puasa เหมือนกับคนที่ถือศีลอด yang sabar ที่เขามีความอดทนอดกลั้นมีความสบัด นะมีอะไรมีใครมาว่าอะไรก็เฉยเราบวชนะ ไม่อย่าไม่โมโหหิวนะ บางคนโมโหหิวนะเดือนบวชกับเดือนไม่บวชที่ต่างกันนะ Menceritakan dia oleh Tirmizi dan Imam Ahmad dan Ibn Majah dan Hakim daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Dan setengah daripada ส่วนหนึ่งจากสิ่งที่ดีนะคืออิคลาสบริสุทธิ์ใจ อิคลาสสำคัญนะตัวนี้นะ ตัวนี้แหละผลบุญเราจะได้ไม่ได้เรื่องทำในเรื่องของความดีนะไอตัวอิคลาสเนี่ย ถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ยหมดผลบุญเราหมดทำเยอะก็ตามหมดนะ Artinya menghendaki dengan amal kebaikan คือเขาเป้าหมายในการทำความดีนะอามันคืออาการสมตะเฉพาะ มนุษย์การเพื่อต้องการ การริฎออันอัลลอฮ์พึงพอใจจากอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ได้ต้องการจากมนุษย์อะไรต่างๆต้องการอัลลอฮ์พึงพอใจ Dan tidak menghendaki dan dia และเขาไม่มีเป้าหมายจุดประสงค์อาการสัวตูสิ่งหนึ่ง daripada tujuan dunia เป้าหมายในดุนยานี้ไม่มี นะ จะว่าบริจาคเพื่อจะอวดอ้าง นะบางคนนะมีบางที่นะไอ้กรรมการเนี่ยประกาศโดยนะคนนี้นะเขาบริจาคเยอะนะ เหรอ แล้วก็ไอ้คนบริจาคก็ชอบนะ บริจาคบ่อยๆเนี่ย Seperti harta เช่น ไม่ได้เป้าหมายเงินทอง Dan puji การชมเชย Kerana firman Allah Ta'ala wa ma umiru พวกเขาไม่ได้ถูกใช้ ให้ทำอิลลานอกจากลิยะบุรุลลอฮ์เพื่อจะ อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ตะอาลา ลามตัวนี้นะคือมันเขาแปลแล้วก็เถียงกันบางคนว่าลามตาลีน นะบางคนว่าลามอากีบะ ที่ว่าอะไร ว่ามาคอลักตุนอิลลาลิยะบุดูนอิลลาลิยะบุดูน เราไม่ได้สร้างมนุษย์เลยยินมาอิลลาลิยะบุดูนคล้ายๆอย่างนี้นะ ก็บางคนว่าลามอากีบะ บางคนว่าลามตาลีนนั่งเถียงกันนะ คือถ้าลามตาลีนว่าอัลลอฮ์สร้างเพื่อจะให้มนุษย์เรามาอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ตะอาลาแต่ในอะกีดะห์ของเราว่าอัลลอฮ์สร้างสิ่งใดอัลลอฮ์ไม่ได้หวังประสงค์ไม่ได้ต้องการ ในการที่อัลลอฮ์สร้าง ฉะนั้นเขาจึงว่าเอาลามอะกีบะห์แปลว่าเราไม่ได้สร้างและในที่สุดลามอะกีบะห์แต่ว่าในที่สุดพวกเขากลับมานมัสการอัลลอฮ์ นะเขาเรียกลามอะกีบะห์นะ แปลไว้นะให้เข้าใจกันนะอิลลาลิยะบุดุลลอฮ์ ไม่ถูกใช้นอกจากเพื่อให้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ มุคลิซีนะโดยบริสุทธิ์ใจ ละฮุดดินนะในศาสนาเรื่องอะไรต่างเนี่ยนะเรื่องการตอบแทนในเรื่องของศาสนา อันเนี้ยtidak disuruhkan mereka พวกเขาจะไม่ถูกใช้ มาเล่นกันนอกจากดังนั้นมันจะว่าไปถูด้วยกับนอกจากให้มันนมัสการ อาการอัลลอฮฺตะอาลาปะดะกาดีกออิคลาสขณะที่เขาบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮฺตะอาลา ใจนะ ฉะนั้นถ้าเราใจบริสุทธิ์เรามุ่งตรงต่ออัลลอฮฺฉะนั้นการที่ไอ้พวกการอ่านในละหมาดถ้าเรารู้ความหมายนี่ยังดีเลย พยายามรู้ความหมายฟาติฮะห์ สมัยนี้มันมีหนังสือแปลเยอะภาษาไทยนะแล้วก็อ่านไปเข้าใจ คือการที่เรารู้ความหมายเนี่ยมันจะทำให้เรามีความซาบซึ้งกว่า ทำให้นึกความหมายทำให้เรามีคุชัวตะวาดุมากกว่าคนที่ไม่รู้ความหมายไม่รู้อ่านอะไรฟาติฮะห์ก็อ่าน แล้วก็สามารถจะรู้นะทีนี้นะเด็กสีนี้ก็ท่องจำแต่ไม่ได้ เพราะอะไรเพราะมันจำแค่เฉพาะจะสอบพอนานมันก็ลืมหมด ฉะนั้นเราต้องศึกษาแปลให้ได้ตัวตัวนี้แปลกันอย่างนี้แล้วก็เราจะนึก พอนึกเสร็จแล้วเหมือนกับคนดูอานะ แล้วอ่านแต่ดูอาแต่ไม่รู้ขออะไรไม่รู้เลย นะไม่รู้ขออะไรก็ว่ามาก็ว่าเนี่ยบางทีขอ บางคนเนี่ยมีเหมือนกัน นะขอที่เขาบอกอัลลอฮ์มัฆฟิริซอฮิบิฮาซะตอาม คือไม่รู้ความหมายแปลว่าไงครับที่เขาบอกตัวนี้ขออ่านดูอาที่ไม่ได้นะ อัลลอฮ์มัฆฟิริซอฮิบิขอแต่ละจงอภัยให้กับอาหารเนี่ยนะอาหารนี่ข้างหน้ามีแต่คนตาย มีแต่หลุมนะ เนี่ยบางคนไม่เข้าใจความหมายเนี่ยบางทีว่าแล้วก็ ไม่น่าสงสารแล้วเพราะเขาไม่รู้ความหมายนะไม่รู้อะไรไอ้คนที่รู้ต้องบอก ต้องเตือน บางคนเตือนโมโหอีกนะ คือถ้ารู้ความหมายละหมาด อัลฮัมดุลิลละนะ ต้องพยายามศึกษาคนเราไม่ในว่าอุตลุบุลอิลมามินันมะฮดิละจงศึกษาตั้งแต่ในเปจนกระทั่งลงหลุม พวกเราขนาดลงหลุมยังไม่สอนกันนะมาสอนตันกินนะเห็นไหม ไปสอนตันกินลงหลุมยังไม่สอนเลยว่าเดี๋ยวมาริกามาถามต้องตอบงั้นนะติวนะก็เรียกไปติว ในการที่มาริกาจะมาถาม ไปติว อะไรติวข้อสอบ ติวข้อสอบมีตัวยคนถามว่าอาจารย์นี่ที่จดทำไมเขาจะนั่งท่องไปว่าทำไมก็เดี๋ยวก็ถามจะได้ตอบได้ถูก บอกว่าคนเวลามันตกใจเนี่ยมันไม่ได้นะมันตกใจมันนึกไม่ออก เนี่ยฉะนั้นเตรียมอะไรเตรียมอิบาดะห์ละหมาดบวช ผมไปเยี่ยมโต๊ะอยู่คนนะเขาอาจารย์เขานี่กลัวนรกเหลือเกิน <laughs> ว่ากลัวนรกเหลือเกินนะ เขาก็บอกโต๊ะนี่โต๊ะเห็นนั่งซิกรุลลอฮ์นั่งอ่านกุรอานอะไรละหมาดก็ครบนี่ไอ้คนเขาไม่ละหมาดไม่เห็นก็กลัวเลยโต๊ะไปกลัวทำไมนะบอกดูแกโต๊ะไปกลัวทำไมนะคนเขาไม่ละหมาดและไม่บวชมาได้ไงไม่เห็นเขาบ่นว่ากลัวเลย โต๊ะนี่นั่งถือลูกตัสบะห์ซิกรออ่านกุรอานว่างอ่านกุรอานไม่สบายก็นอนติดเตียงนะนั่งแต่อ่านกุรอานซิกรุลลอฮ์ไปทั้งวันที่ยังกลัวนรกอย่างนั้นแล้วก็หมาดก็ละหมาดครบ นะไอ้คนที่เขาไม่ละหมาดเห็นก็กลัวเลยแกว่ากลัวนรกเหลือเกินนะกลัวอัลลอฮ์กลัวนรก นะ นอกจากเขาจะนมัสการอัลลอฮ์ตะอาลาปะดากติก็มาอิคลาสกันไปดูบริสุทธิ์ใจแบบนี้ เพื่ออัลลอฮ์ตะอาลาอากันอุกมาในศาสนาก็นะหะดีษ อัลบุคอรีมุสลิมว่าอินนามันอามาลุบินนียาตอามันต่างๆ ตรงนี้นะ อิหม่ามชีแปลว่าอินนามาซิฮะตุนอามัน เพิ่ม อามานที่สอนมีเนียต แต่ของฮานะฟีก็แปลอินนามากามัลอามานอามานสมบูรณ์นั้นต้องมีเนียต นะแปลอธิบายหะดีษเดียวกันแต่ว่าแปลเป็นคนละทางแต่เป้าหมายก็ไปด้วยกันได้ อินนามันอามานต่างๆที่สอนบินนียาโดยต้องมีการเจตนามีการเนียต ของชีเราการเนียตคืออะไรกอสดุชัยมุกตรินัมเฟียตั้งใจซึ่งพร้อมการกระทำที่ว่าเนียต ถึงเรียกว่าเนียตนะ แต่ของเขา เพราะของเรานี่ถ้าหากว่าไม่ถึงไม่ใช่ตรงนั้นถึงไม่เนียดยังของฮานาฟีเขาเนี่ยเดินไปหน้าสุเหร่าเขาเนียดแล้วเนี่ยพอถึงอัลลอฮ์วัดเลยเขาตั้งเป็นได้เลย แต่ของเราเนี่ย ต้องพร้อมกับการกระทำจึงจะเรียกว่าเนียด ว่าอินนามาลิกุลลิมริอิมมานวาแท้จริงแต่ละคนจะได้นั้นตามที่เขาเจตนา ใครเจตนาได้อย่างนั้น เจตนา ได้อย่างนั้น นะ ฟะมันกานัตฮิจเราะตุอิลัลลอฮ์ใครก็ตามที่เขาอพยพไปเพื่ออัลลอฮ์และรอซูลหมายความว่าเขาทำอิบาดะห์เพื่ออัลลอฮ์ นะทำเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลาฟะฮิจเราะตุอิลัลลอฮ์รอซูลเขาอพยพไปสู่อัลลอฮ์รอซูลหมายถึงว่านบีเปรียบเทียบเหมือนอพยพ ถ้าใครตอนอพยพไปนะถ้าเขาอพยพไปเพื่ออัลลอฮ์รอซูล เขาก็จะได้บุญเท่ากับอพยพไปหาอัลลอฮ์รอซูลได้ผลบุญนะ ฟะมันกานฮิจเราะตุลิดุนยาใครก็ตามอพยพเพื่อดุนยา อยู่ซีบุฮาเขาก็จะได้ดุนยา ทำความดีตัวนี้มันใช้ในหมดนะเราทำบุญหวังดุนยาเขาก็ได้ดุนยา นะทำบุญเพื่ออาคิเราะห์เขาก็ได้อาคิเราะห์ นะ อาวิมรอเตนหรืออพยพเพื่อหญิงคนหนึ่งยัง Dan barang siapa ผู้ใดก็ตาม ada hijrah เขาอพยพกรณีเพื่อดุนยา ทำบุญเพื่ออะไรจะได้เอาทุนคืนอะไรแต่ไม่ได้หวังอาคิเราะห์ นะ เพื่อดุนยายังมันดับปัดอยู่กันเดียวเขาก็จะได้ ดุนยานะ atau akan perempuan หรือว่าเพื่อผู้หญิง yang berkahwin akan dia เขาก็จะได้แต่งงานเหมือนกับการอพยพในสมัยนบีนะ มีแค่ ฮิจเราะห์อุมมุลกิสไอ้คนนั้นติดสาวชื่ออุมมุลกิสมันอพยพสาวไปเพื่อไปแต่งงานก็ได้แต่งงานนบีจกอวิมรเตนยังกิวฮา นะจะได้แต่งงานมาก็ฮิจเราะห์กับบัรปินดอฉะนั้นการอพยพหรือย้ายเนี่ย ก็บ่ได้ยังบัรปินดออยากบ่ได้สิ่งที่เขาอพยพไป นะไปตามนั้นสังกายีเป็นสิ่งที่น่าเกลียดนะถ้าว่าเราไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮฺตะอาลา นะไม่ได้ทำอะไรแม้แต่ละหมาดแม้แต่ทำซะดะกอฮ์ทำบุญเนี่ยนะ เราก็ต้องอะไรต้องพยายามรักษาจิตใจของเรา สาวว่าเราจะบริจาคสาวมันจริยะ เนียดนะเราต้องเนียดเลยเนียดว่าคนจะได้ทำตามเราจะได้ เนียดอย่างนั้นพ้นนะ เราใจเราชอบริยะนะแต่ว่าพอจะถึงที่บริจาคใจมันจะวิริยะหน่อยเราก็เนียดว่าคนจะได้ตามเรา ให้คนเห็นจะได้ตามเรา ก็ได้พ้นนะ ฉะนั้น คนรู้กับคนไม่รู้ต่างกันถ้าเราไม่เนียดเรื่องดุนยาเราก็ได้แค่นั้น และเราก็ไม่รู้เอ๊ะผลบุญของเราทำเยอะไปไหนหมด นะที่ไหนได้เรามีริยะ ใช่ไหมกุรอานว่า ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุลาตุบติลูซอดะกอติกุมบินมันนิวัลอาซาเห็นไหม บรรดาศรัทธาท่านทั้งหลายอย่าได้ทำลายผลบุญซอดะกอของท่านทั้งหลายบินมันนิวัลอาซา ด้วยการล้ำเลิกบุญคุณแล้วก็พูดให้เจ็บใจ เนี่ยมันอะไร กันละดี กันละดียุมฟิกมารูริอานาเหมือนกันกับคนที่บริจาคเป็นการโอ้อวดของมนุษย์ ฉะนั้นลุกมานจึงบอกว่าท่านจงลืมสองอย่างและนะ ให้ลืมสองอย่างสองอย่างคืออะไร ลืมความดีที่เราทำกับมนุษย์สองลืมสิ่งที่เลวร้ายที่มนุษย์ทำกับเรา นี่แหละ ลุกมานได้สอนนะให้เราปฏิบัตินี่ทำไมล่ะเพื่อเราจะได้ไม่ล้ำเลิกเราจะได้ไม่อะไรไม่คิดนะ แล้วผลบุญเราก็จะได้เต็มที่ ต้องชินนะต้องฝึกให้ชินตรงนี้ บางคนโอ้ยพูดแล้ว ให้เจ็บใจนะมึงรู้ว่าถ้ามึงไม่ได้กูมึงตาย <laughs> มึงแย่อะไรต่างๆพูดต่างๆนานานี่ มันก็ผลบุญมันก็หมดนะ ฉะนั้นคนเราทำบุญทำได้แต่ว่าเราต้องเก็บให้เป็น ถ้าเก็บไม่เป็นหมดนะเก็บไม่เป็นนี่หมดเลย ครับก็เหลือนะ อีกปัญหาหนึ่ง มีถามว่าวิญญาณของมุมินตายไปไหน ไอ้ก็บอก นะ จะมีกล่าวหนังสือรั้ว ของอิบนุกอยยิม หน้า171นะ รั้วของอิบนุกอยยิมอิบนุกอยยิมนี่เป็นลูกศิษย์ของอิบนุตัยมียะห์นะ แก อิบนุกอยยิมเนี่ย โดนติดคุกตลอดชีวิตหลังจากที่ ตอนก่อนเขาฟัตวาว่ายา3 ตก 1นะ ติดคุกไปปี6 เดือน พอออกมาฟัตวาว่านะห้ามเซียรกุบร นะห้ามเซียรกุบรบรรดาคนดีๆ ที่นี่โดนติดตลอดชีวิตเลย อิบนุกอยยิมเนี่ยขอไปติดคุกเรียน นะเรียนกับอาลิมที่คุกนะอิบนุกอยยิมเนี่ยชื่อของหนังสือรู้หนังสือก็เยอะเหมือนกันนะ แต่ทั้งสองคนเนี่ย เดิมมัซฮับฮานะฟีฮัมบาลี แต่เขาเปลี่ยนเป็นซุนนะห์ดังนั้น มัซฮับฮัมบาลีจึงศูนย์ไม่มีคนไม่มีสอนในอัซักไม่สอนนะ ไม่สอนแต่กล่าวพูดถึงแต่ว่าไม่มีแบ่งว่าเนี่ยฉันเนี่ยเป็นของฮานะฟี เขามีแต่ของฮานะฟีมีมาลิกีมีชาฟีมีสามแต่ของฮัมบาลีไม่มี แต่ของว่าคนที่เดินถือตามฮะดีก็คือมาดีนะห์ มักกะนี่เขาตามมัซฮัมบาลีแต่เขาไม่บอกเขามัซฮัมบาลีเขาไม่บอก แต่ว่าเขาใช้หนังสือฮัมบาลี คือทุกคนหนีไม่พ้นนะ ใครจะบอกว่าไม่เอามัซฮับนี่พ้น ไม่พ้นแล้วเพราะมันต้องเจอเนี่ยเราจะไปคิดเองไม่ได้อยู่แล้ว ในร้อยหน้า171ว่า นะ อินนะอัรวาฮัลมุมินีนวิญญาณของบรรดาผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายที่มุมินนะ ฟีอิลลียีนอยู่ในชั้นสูงสุดฟิสซามาอิสซาใน ชั้นฟ้าชั้น7นะ ว่าอารวาฮุลกุฟฟาร์ส่วนวิญญาณของกาเฟรฟิสจีนอยู่ชั้นต่ำสุดในอะไรฟิลอาร์ดิสซาบิอะติ ใน ชั้นแผ่นดินชั้น7ต่างกันนะ ฟะฮาซากอลุนอันนี้เป็นทัศนะหนึ่งก็ดกอละหูญะมาอะตุนมินัสสลัฟวัลคลัฟทั้งกลุ่มหนึ่งจากอุลามะสลัฟและคลัฟ นะเขาถืออย่างนี้ ส่วนไทยก็ยังให้อัลลอฮ์นะนบีไม่ได้บอกอยู่ที่ไหนนะ แต่ว่านบีที่บอกว่าแต่ว่าเวลาอยู่ท่านเวลาให้สลามนะ ถามว่าเวลาให้สลามทำไมเมื่อใครจะรับสลามของเราบ้างเนี่ยไม่ใช่ มีหะดีษนั่นนบีก็ว่ามามินมุสลิมิน ไม่มีมุสลิมเลยอย่ามุรอาลากอบริที่เขาผ่านกุบรของพี่น้องเขากานายะริฟูฟินาซึ่งเขาเคยรู้จักในดุนยา เนี่ยนบีว่าไม่มีมุสลิมคนใดที่ผ่านกุบรพี่น้องเขาที่เคยรู้จักในดุนยานี่ ฟายุซัลลิมุอะลัยเขาก็ให้สลามอัสสลามุอะลัยกุมดารกุมเนี่ยนะ อิลลารัดดัลลอฮุอะลัยรูฮุนอกจากว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะเอาวิญญาณกลับมา ฮัตตายารุดดาอะลัยฮิสสลามเพื่อที่อะไรจะได้ตอบสลามว่าอะลัยกุมุสสลามอัสสลามุดารกุมนีอินนาอินชาอัลลอฮ์มิลาเขาออกมายกสลาม เฉพาะที่เราให้สลามนะ ทีนี้ ถามว่าไอ้คนตายเนี่ยรู้ไหมญาติอยู่บนดุนยานี่ทำอะไรรู้นะ ที่นบีว่าอินนัลมัยตะยะละมุคนตายเนี่ยจะรู้บิอามัลิลฮัย จากการกระทำของคนเป็นมินอากอรีจากญาติใกล้ชิดวะอิควานิฮีและก็ญาติพี่น้องหรือว่า นะลูกหลานนะทำอะไรรู้คนตายรู้นะ คนตายรู้ กอละอับดุลลาห์บินมุบารักว่า ฮัดดะซะนี นูรบินยาซิดอันอิบราฮิมอันอบีอายุบว่า ตัวรดูอามาลฮายะว่าอามานของคนเป็นนี่จะถูกเสนออาลัลเมาตากับคนตาย คนตายรู้นะ และอย่างคนตายใหม่ๆนี่ไปเขาไปเจอคนถ้าเขาคนสอนและคนดี ก็มีสิทธิ์ที่จะไปเจอกันนะกับคนเพื่อนๆว่าเธอถามว่าลูกกูเป็นไงวะโอ้ยลูกมึงตีไก่ทุกวันนะ คนตายเขารู้นะแต่เขาบอกไม่ได้พูดไม่ได้ออกเท่านั้นนะ คนตายไปทีหลังเนี่ย เขาถ้าคนวิญญาณที่ดีเจอกัน สามารถจะเจอกันนะเป็นไง นะ ไอ้คนเพื่อนกันมึงอยู่ทำหอกันได้เพิ่งตายนะ บางคนตายห่างกันเยอะนะและสนิทกันนะ แต่คนนี้ก็ตายมึงทำอะไรอยู่วะเนี่ย ฉะนั้น ส่วนไอ้ที่ถามเพิ่มเติมนี่อินชาอัลลอฮ์นะ เดี๋ยวก็อาทิตย์หน้าให้ว่ากันไล่ นะเพราะผมไอ้การตอบผมเนี่ยผมส่วนใหญ่เนี่ย จะมีหนังสือตำราเนี่ยมีไอ้ตอบหนังสือนี่อย่างว่านะมันก็ไม่มีหลักฐาน ตอบหนังสือก็ชัวร์นะ แล้วก็ มีบางอย่าง บางทีก็ถ้าตรงกับผู้ใหญ่ที่เขาฟัตวา นะมันก็สบายใจหน่อยอย่างเรื่องบุหรี่ ผม ตอบไปตรงกับจุฬาเขาตัดสินจุฬาคนนี้นะตัดสินก็ นะก็ไปได้แต่ถ้าไปขัดกับจุฬานะจุฬาเขาบอกฮารามเราบอกว่าอนุญาตเนี่ยมันไปขัดกับจุฬานี่นะ ถ้าทางจุฬาเขาฟัตวาไม่ได้เขาก็ถือว่าไม่ได้ฮารอม ตัวเนี้ยเราบางคนที่ดูบุหรี่อยู่ก็แก้ไขนะโดยเฉพาะเป็นอิหมัมเนี่ยพยายามแก้ไขตัวนี้ เพราะว่าเราต้องเข้าสู่พิธีนิกะห์ตัวเนี้ยก็ฝากนิดนะพวกเรานะเราต้องเข้าสู่นิกะห์ แล้วก็เมื่อมันเป็นบาปเราทำ บาปประจำตอนนี้ถ้าเลิกได้ก็ขอดุอานะ ขอดุอาให้เลิกได้เลิกได้ก็เลิกได้นะ คือเลิกไม่ได้ ผมแนะนำให้คนนะ คาบบุหรี่แล้วไม่จุดนะดูเลิกได้นะ เริ่มจากการอะไรจากการ นะพยายามดูดบุหรี่อย่าจุด หรือว่าพยายามหลังจากอาหารต้องให้ได้ชั่วโมงหนึ่ง นะพยายาม เดินไปก่อนนะกินเดินให้อาหารย่อยอยู่ก็ค่อยค่อยค่อยดูดบุหรี่แล้วก็จะเลิกง่ายแต่ว่าเรายังกินข้าวเสร็จแล้วก็ดูดบุหรี่เนี่ยคนอย่างนี้เลิกยาก นะ ต้องพยายามเนี่ยเพราะก็เสียวนะมันก็เสียวเป็นเรื่องที่เสียวเนี่ย นะ ใครจะบอกว่าเอ๊ะนี่เขาสมัยก่อนเขากลุ่มมักโรเนี่ย นะจะเอาสมัยก่อนเขายังพิสูจน์ไม่ได้สมัยก่อนนี้ ก็มีอะไรเพิ่มเติมไหมยังมีเวลาอยู่ อิหม่ามอัดนานมีอะไรเปล่า เดี๋ยวไอ้ที่คำถามมาแล้วเดี๋ยวจะ เสริมให้ ที่หน้าเพราะว่า
แล้วแต่สะดวกครับถ้ามีเวลาหรือจะไปวันจันทร์ก็ได้
เดี๋ยวจะได้หลักฐานเลยสิรู้อยู่ไหม อยากจะได้หนังสือมาเพราะว่ามันมีบางคน
ครับวันจันทร์ก็ได้วันจันทร์ก็ได้
นะวันจันทร์บางคนก็ฮุกกลมเนี่ยว่า นะพ่อแม่นบีลงนรกมันไม่สมควรนะ มันไม่เข้าท่านะ ไม่เข้าท่าแล้วไม่เกี่ยวอะไร เพราะมันช่วงเขาเรียกอาลิมฟิตรอ ใช่ไหมเป็นอาลิมฟิตรอนี่เขาเรียกว่าเป็นอยู่ช่วงที่ปลอดรอซูล แม้แต่ในยุคของพวกเราเนี่ยถ้าคนที่อยู่ตามเขาตามแหล่งเขาเนี่ยนะใช่ไหม ไม่เคยพบตัวครูต่างๆเขายังมันไม่ได้ละหมาดไม่ได้ยังพ้นนะ ในฟิกมีบอกชัดเจนนะ แต่ว่าให้เราจะไปฮุกกลม ในยุคก่อนจากอิสลาม ก่อนจากนบีเป็นช่วง ระหว่างนบีอีสากับมุฮัมมัดเนี่ยมันช่วงนั้นนะ มันปลอดรอซูลนะ ฉะนั้นเราจะบอกพวกนี้ เพราะเขามีอาลิมฟิตรออิสนะเขาอนุโลมให้แล้วแต่บางคนก็มีนะว่ามารดานบีพ่อแม่ลงนรก คือไอการฮุกกลมที่บอกว่า นะการฮุกกลมคนเนี่ยนะ อีกอย่างหนึ่งถึงแม้ว่า อิหม่ามกอซาลีบอกว่า แม้แต่เราเห็นคนสุญูด ในวัดมันกราบอยู่ในวัด เขายังไม่ฮุกกลมเลย เขาว่าทำไมเพราะอะไรเพราะไอ้คนนั้นน่ะมันอาจจะสุญูดต่ออัลลอฮ์ก็ได้ มันชุกรอัลลอฮ์ที่ว่าไม่ให้มากราบไหว้พวกนี้ แต่ว่ามันอยู่ตรงนั้นก็เลยใจมันนึกถึงอัลลอฮ์ก็เลยสุญูด เห็นไหม แล้วเราฮุกกลมได้ไม่ได้การฮุกกลมเรื่องมุรตัดเรื่องอะไรต่างเนี่ยถ้าเราฮุกกลมเขาเขาไม่ตกเรามันกลับหาเรานะ ฉะนั้นไอ้เรื่องฮุกกลมไม่ละ ต่างๆมีอย่างขอดุอาบางคนเห็นอะไรหลงผิดอะไรอะไรบางคนมีเหมือนกันเรื่องเชื่อหมอดูอะไรต่างๆบางทีทำของอะไรต่างๆมัน เราก็ต้องดูนะ ผม รู้จักทุกคนนะพอถึงปีย่างไก่ย่างแล้วก็ดูอายินกิน มาทีแรกผมก็เกรงใจก็ทำไป พอมาตอนหลังไอ้ยินบอกว่า เนี่ยมึง กูเนี่ยครั้งเดียวกินไม่ได้เลยเพราะมันย่างไก่ไหมผมฉุนแหลกเลย ไอ้คนนั้นก็มา ทำบุญใหม่อีก ผมว่าทีหลังอย่าให้มันกินอย่าให้มันแดกหรือว่าอย่าให้มันแดกเฮ้ยทำงี้จะเอาอย่างนั้นอีกหลังจากนั้นก็เลิก ไม่ทำเลยแล้วก็ไม่เห็นเป็นไร นะเยอะนะผมแนะนำให้เลิกหลายคนในที่มีปัญหาเนี่ย เหมือนกับไอ้ทำ อะไรทองหยอด <laughs> อะไรพวกนี้นะ แต่บางที่ชักนะ บางทีนะชักยินมัน เราไปยอมมันก็ยังเอาใหญ่เลยนะ มันชักไปนะบางคนเจ้าสาวชักนะไม่ได้เพราะอะไรขาด ได้ขาดทองหยอดเลยต้องหยอดใหม่ กระดูกีนะทำบางคนทำก็ดีไม่เห็นหยอดนะทำก็ดูกีเนี่ย อัลลอฮ์นะ เราไปถือบางที่นะ บางที่ไม่ทำไม่ได้ต้องทำทำบุญที่ก็ต้องมีนี่ เนี่ยเราไปถือต้องเดี๋ยวนี้ บางแถวสลอยนี่เขาเลิกเขาก่อนก็ทำกันเขาเลิกกันหมดไม่เห็นมีอะไรกัน ใช่ ถ้าเราไปนึกว่าต้องเป็นไปนี่ยินก็เลยเอาเลย ตรงนี้นะอะไรที่มันไม่นั่นใหญ่ก็ นะไปแต่นะใหม่ก็โจมตีนะจริงๆมันก็คือขนมนะไม่ควร มันก็คือขนมอย่างหนึ่ง นะคนสมัยก่อนนี่ที่เขาว่ายังไม่ดูอาห้ามกินนะ เพราะสมัยก่อนเขาจะนาซัดกัน ถ้าไปกินก่อนมันก็ไม่ครบที่เขานาซัดไว้40ที่อะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่ครบ เขาเลยจึงห้ามว่าอย่าไปกินนะแต่มันทีมันก็มีนะ มีครูสอนฝรั่งคน ไปกินไอ้กะหรี่เขาหน่อย นะเดี๋ยวถ้า นะครับยังไม่ดูอาเลย เฮ้ยไม่เป็นไรไอ้คนเนี่ย เป็นอภิ คนมันจะเป็นนะ ใช่ไหมมันแล้วคนเอาอย่างกูบอกแล้วนะ แล้วคนนั้นเป็น คนมันถึงเวลาจะเป็นก็เลย ก็สาว่าคนก็เลยกลัวเลยต้องทำประจำเลย ก็สุดท้ายนี้ขอดุอาตะอาลาจงให้เราทั้งหลายจงได้รับความ สลามัตรอห์มัตโดยทั่วถึงกันวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฟาติฮะห์ อะอูซุบิลลาฮิมินชัยฏอนิรบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا يا معمر وتفرقنا تفرقا معصوما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم زدنا علما نافعا وألحقنا من الصالحين. اللهم نجنا وأهلنا وذريتنا من فيروس كورونا وسن أسقام برحمتك يا مولانا يا رب العالمين. استجب دعاء يا راحم المؤمنين، استجب دعاء يا مجيب السائلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
وسلام على المرسلين.
صلى الله على محمد صلى الله
عليه
عليه
وسلم.
صلى الله على محمد
ربي صل عليه وسلم.